สวัสดีค่ะ ไม่ผ่านเหรอคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะที่โทรมาแจ้ง เหลือเงินแค่10 บาท จะกินอะไรได้เนี่ย เงินในบัญชีก็จะหมดแล้วด้วย
สวัสดีจ้ะลูก เอาอะไรดีจ๊ะ วันนี้มีแกงเขียวหวานไก่ด้วยนะ
หนูเห็นป้ายเขียนไว้ว่าขนมจีน5 บาท 5 บาทนี่ได้อะไรบ้างเหรอจ๊ะ หรือว่าได้ขนมจีนเปล่าหรือเปล่า
5 บาทนะได้เท่านี้เลยจ้า ปกตินะ40
ปกติ40นี่คือมี2ราคาเหรอคะ
ใช่จ้ะ5 บาทนะสำหรับคนเหล่านี้เลยลูกลองอ่านดูนะ
คนอายุ60ปีขึ้นไป เด็กอายุต่ำกว่า10ขวบ คนบกพร่องทางร่างกาย คนท้อง คนเร่ร่อน แล้วก็คนตกงาน
ใช่ เราก็ตกงานอยู่ไม่ใช่เหรอ ป้าได้ยินเห็นคุยโทรศัพท์อยู่เมื่อกี้เนี้ย เอาไปกินสิลูก
เยอะขนาดนี้หนูไม่กล้าจ่ายแค่5 บาทหรอกจ้ะ
เอาไปเถอะลูก เอาไปเถอะลูกจะได้มีแรง
ขอบคุณนะจ๊ะ ป้าเหมือนพระมาโปรดจริงๆเลยจ้ะ ทุกวันนี้ หนูได้กินข้าววันละมื้อเองจ้ะ
ถ้ายังไม่มีงานทำก็มากินที่ร้านป้าได้ตลอดเลยนะ
จ้ะป้า
ส่วนผักนะก็ใส่ให้เยอะๆนะลูก จะได้อิ่มๆ แล้วก็น้ำนะฟรี เฮ้ย ช่วงเนี้ยมีแต่คนลำบาก น่าเห็นใจนะ
นี่จ้ะป้า2 จาน10 บาทจ้ะ
กินเก่งนะเราเนี่ย กินเผื่อลูกในท้องด้วยละสิ
ใช่จ้ะป้า ถ้าไม่ได้ขนมจีนจากร้านป้านะจ๊ะลูกฉันน่ะคงไม่ได้สารอาหารครบแน่เลย
จ้า แล้วก็ไว้มาอุดหนุนใหม่นะ
จ้ะป้าฉันไปก่อนนะ
ป้าครับ เมื่อกี้ผมได้ยินว่าขนมจีนสองจานแค่10 บาทเองเหรอครับ
จ้าจานละ5 บาท
คนตกงานก็5 บาทเหรอครับ
ใช่จ้ะ5 บาทได้เท่ากับจานปกติเลย
พอดีเลยครับคุณป้าครับ ผมตกงานอยู่ครับ แล้วก็หิวมากด้วยอ่ะผมพอจะกินในราคานี้ได้ไหมครับ
ได้สิลูก
ขอบคุณมากนะครับคุณป้าคุณป้ารู้ไหมครับว่าตอนนี้ผมลำบากมากเลยในแต่ละวันเนี่ยผมมีเงินติดตัวอยู่แค่3-4 บาทเองอะครับ
โถพอคุณคงหิวมากแล้วสิ
ผมไปกินก่อนนะครับ ป้า อร่อยมากเลยอ่ะ หมดแล้วอ่ะ ขออีกจานได้เปล่าครับ
ได้จ้าอีกจานนึงก็5 บาทนะลูก
ได้ครับ ผมขออีกจานแล้วกันนะครับป้านะ
ได้จ้า
ผมไม่ได้กินอะไรมาหลายวันเลยอะครับ
ได้จ้าอีกจานนึงก็5 บาทนะลูก
ครับป้าช่วงนี้เนี่ยผมอาจจะต้องรบกวนป้าหน่อยนะครับพอดีผมยังตกงานอยู่ครับ
ไม่เป็นไรจ้าถ้าช่วงเนี้ย ยังหางานทำไม่ได้ก็มากินที่ร้านป้าได้ทุกวันนะลูก
ครับ
ป้าคะ ลูกค้าโต๊ะนั้นกินเยอะเลยนะคะ ท่าทางป้าจะได้หลายบาทนะคะเนี่ย
ไม่หรอกจ้ะเขาไม่ได้มากินราคาปกติเขามาคิดจานละ5 บาทนะลูก
ฮะ
โอ้ยไม่ไหวแล้วอะ เหลือสองจานด้วย ป้าครับ ผมอิ่มแล้วครับไอ้สองจานเนี่ยผมเอาใส่ถุงกลับบ้านได้ไหมครับแล้วก็ทั้งหมด8จานก็40 บาทนะครับ
คุณคะ คุณกินเยอะขนาดนี้ จ่ายแค่นี้เหรอคะ ไม่เกินไปเหรอคะคุณ
เอ้า ทำไมอะครับก็ในป้ายมันเขียนไว้ว่าคนตกงานกินจานละ5 บาทก็ผมก็ตกงานนะครับ
คุณคะ คุณตกงานตามเงื่อนไขก็จริงค่ะ แต่ว่าคุณเล่นกินเยอะขนาดเนี้ย กินตั้ง8จาน แต่ว่าคุณจ่ายแค่จานละ5บาท แบบนี้ป้าเขาขาดทุนแย่สิคะ
แล้วผมผิดตรงไหนอะครับ นี่คุณครับ ถ้าจะให้ผมจ่ายตามราคาปกติ8จานนี้ผมต้องจ่าย300เลยนะ จ่ายไม่ไหวหรอก และอีกอย่างหนึ่งผมตกงานอยู่อะ
แบบเนี้ยเขาเรียกว่าหัวหมอนะคะคุณ ป้าคะ อย่าไปยอมนะคะ
นี่ป้าครับ ถ้าป้าจะทำการกุศลแล้วแบบใจไม่ถึงแบบเนี้ย ผมว่าป้าอย่าทำเลยดีกว่านะครับ แทนที่จะช่วยเหลือคนอื่นแบบใจบริสุทธิ์อะครับ แบบนี้เนี่ยมันเป็นการซ้ำเติมคนที่เขากำลังลำบากอยู่นะครับ แล้วก็นี่ผมจ่ายเงินนะครับ ไม่ได้มากินฟรี ผมทำถูกต้องนะครับ คุณไม่มีสิทธิ์มาว่าผม โอ้ ป้า อันเนี้ยผมเอาไปกินที่บ้านนะ เดี๋ยวจานมาคืน จ่ายตังค์แล้วเด้อ
ป้าคะ ป้าเจอลูกค้าแบบเนี้ย ป้าจะแย่เอานะคะ
ป้าก็ไม่รู้เลยลูก ตั้งแต่เปิดร้านมาเนี้ยก็ไม่เคยเจอลูกค้าแบบนี้
มีเรื่องอะไรเหรอคะ ลูกค้าคนไหนเขาทำไมเหรอคะ
ก็ลูกค้าผู้ชายคนเมื่อกี้บิ๋มที่เดินถือจานขนมจีนไป2จานน่ะ เขาอะบอกว่าเขาตกงาน เลยมากินขนมจีนจานละ5บาท กินไปตั้ง8จานนะ แถมยังเอากลับบ้านอีกอะ
จริงเหรอ แต่ผู้ชายคนเมื่อกี้เขาไม่ได้ตกงานนะ ป้าคะ ที่หนูบอกว่าหนูได้งานทำแล้วอ่ะ ก็ผู้ชายคนเมื่อกี้แหละค่ะ เป็นคนรับหนูเข้าทำงาน แล้วเขาอ่ะเป็นถึงผู้จัดการโรงแรมเลยนะ
อ้าว แล้วมาหลอกกับป้าว่าตกงานทำไมเนี่ย
ก็คงจะหาเรื่องกินขนมจีนถูกอะจ้ะป้า
บ้าจริง ทำไมทำกันแบบนี้เนี่ย
คนแบบเนี้ยจ้ะป้าต้องกลับมาอีกแน่ๆเลยจ้ะ เราต้องหาวิธีจัดการ
มานี่มานี่ <laughs> คุณป้าครับ วันนี้พอดีเพื่อนผมอะครับเขา บกพร่องอะครับไม่มีแขน พอจะให้เพื่อนผมเนี่ย กินขนมจีนในราคา5 บาทได้ไหมครับ
ได้สิลูก อ่านดูป้ายก่อนนะ ป้าเขียนไว้
ไม่ต้องหรอกครับเอามาคนละ3 จานนะป้าเนาะ
อ่านดูก่อนนะ
ไม่ต้องอ่านหรอกป้าอ่านซ้ำอ่านซากเพื่อนผมมันหิวแล้วใช่ไหม <laughs> งั้นไปรอที่โต๊ะนะไปเร็ว
โอ้ยไม่มีแขนครับไม่มีแขน
ร้านเนี้ยอร่อยแล้วก็ถูกด้วยนะเว้ย
เออ แล้วเราจะได้กินราคาพิเศษจริงเหรอวะ แกก็เล่นสั่งซะเยอะขนาดเนี้ย
ราคานี้ดิมากินประจำเลยอะเมื่อวานก็กินราคานี้แหละเมื่อวานนะสั่งไป4จาน4 5 20อุ้ยไม่ใช่สิสั่งไป8จาน8 5 40 บาทเอง
กินให้หมดทีละจานนะลูก
เดี๋ยวป้า ไม่ต้องเสิร์ฟทีละจานหรอกเสิร์ฟมาทีเดียวเลยเมื่อกี้สั่งไป3จาน2คน6จานเอามันทีเดียวเลยถ้าไม่หมดก็เดี๋ยวก็เอากลับบ้านเหมือนเมื่อวานไง เฮ้ยช้อน
เฮ้ย ผู้ชายอีกคนนึงฉันรู้จักนี่ เขาเป็นผู้จัดการอีกแผนกนึงแล้วแขนเขาก็ไม่ได้เป็นอะไรด้วยนี่
ทุเรศจริงๆเลยอะ อยากกินของราคาถูก ลงทุนแกล้งเอาแขนใส่เข้าไปในเสื้อ เพื่อให้ดูไม่มีแขนเนี่ยนะ บิ๋มแกถ่ายไว้เลยนะ เดี๋ยวฉันน่ะจะไปช่วยป้าก่อน แกอย่าเพิ่งเข้าไปล่ะ เดี๋ยวพวกมันจะจับได้เอาอะ
อืม
เฮ้ย เฮ้ย ฉันเมื่อยแล้วว่ะ แกไม่ได้ฉันทำวิธีนี้เลยอะใช้ได้แขนเดียวเองอะ
อย่าดังไปดิ ถ้าไม่ทำวิธีนี้อ่ะจะได้ในราคานี้เหรอ แล้วก็อีกอย่างนะถ้าจะมาอ้างบอกว่าตกงานหนึ่งชั้นเนี่ยนะมันเป็นมุกเดิมดีป้ามสงสัย
ป้าจ๊ะ ลูกค้าเยอะเลยเหรอจ๊ะ งั้นเดี๋ยวฉันช่วยนะจ๊ะ กินแค่นี้จะอิ่มเหรอคะ สั่งเพิ่มไหมคะ เดี๋ยวฉันช่วยป้าเองค่ะ
อ๋อเอาดิสั่งเพิ่มเลยงั้นเอามา สี่จาน4จาน2คน8จานเลยก็ได้ครับ
จ้ะ
เฮ้ย แกสั่งมาซะเยอะเนี่ย จะกินหมดเหรอวะ
พูดซ้ำพูดซ้อนกินไม่หมดก็ใส่ถุงกลับบ้านไง
ก็ได้ กินเว้ย
เยอะเกินกินไม่หมด น้องน้องน้อง เนาะเออน้องไอ้ขนมจีนที่เหลือเนี่ยเอากลับบ้านให้พี่หน่อยสิเอาใส่ถุงอะ
ได้จ้ะป้าจ้างั้นเดี๋ยวฉันคิดเงินให้เลยแล้วกันเนาะ
ได้จ้ะ
เอากลับบ้าน6แล้วก็กินทั้งหมด14จานใช่ไหมจ๊ะ
ไม่ต้องคิด ก็100พอดีเพราะว่ามัน20จาน20คูณ5ก็100
คุณลูกค้าคะใจเย็นๆก่อนนะคะ20คูณ5ไม่ใช่100นะคะอันเนี้ยทั้งหมดอ่ะ980ค่ะ
เออเดี๋ยวนะครับไหนว่าจานละ5 บาททำไมคิดมาตั้ง980นี่มันจะ1,000แล้วนะครับ
ก็ป้าบอกแล้วไงว่าให้อ่านป้ายดูก่อน
อ่านป้าย อุ้ย
ขนมจีนนะคะจานละ5บาท จำกัดไม่เกินคนละ2จานค่ะถ้าใครสั่งเพิ่มคิดราคาเต็มตั้งแต่2จานแรกค่ะถ้ากินไม่หมดแล้วเอากลับบ้านจานละ70บาทค่ะ
14 จานกินที่นี่จานละ40รวมแล้ว560 6 จานเอากลับบ้านคิดจานละ70รวมแล้ว420คิดเป็นเงินรวมแล้ว980
เอ้ย ไม่ได้นะแบบนี้เอาเปรียบกันนี่
เอาเปรียบตรงไหนคะก็ป้าเขาก็บอกอยู่ว่าให้อ่านป้ายก่อน
ป้านี่ป้าไปเปลี่ยนป้ายตอนไหนเนี่ยแบบนี้ลูกค้าก็เสียเปรียบสิครับ
ไม่มีใครเขาเสียเปรียบหรอกค่ะคุณเพราะที่เขามากินที่เนี่ยทุกคนก็ลำบากทั้งนั้นและอีกอย่างอ่ะแต่ละคนกินอ่ะก็ไม่เกินคนละ2จานค่ะ
ไม่ได้นะครับป้าเมื่อวานผมยังกินจานละ5 บาทอยู่เลยครับ
ก็เมื่อวานนั่นแหละที่แกมากินแล้วไม่เกรงใจป้า ป้าก็เลยต้องเปลี่ยนกติกาใหม่เพื่อที่ขนมจีนนะจะได้มีเหลือไว้ขายให้คนอื่นเขา
เฮ้ยไอชวิน แบบนี้เอาไงดีวะเนี่ย ฉันมีแค่100เดียวเองนะเว้ย
ยังไงฉันก็ไม่จ่ายเว้ยป้าไม่โปร่งใส
ไม่โปร่งใสตรงไหนคะพวกคุณนั่นแหละค่ะไม่โปร่งใสคุณมีงานทำแต่คุณบอกว่าคุณตกงานส่วนคุณมีแขนปกติแต่บอกว่าไม่มีแขนพวกคุณน่ะไม่ละอายแก่ใจบ้างหรอคะที่เอาเปรียบคนทำความดีอย่างเงี้ยเป็นเจ้าคนนายคนซะเปล่าทุเรศ
เดี๋ยวนี่พูดแบบนี้ไม่ได้นะแล้วมารู้ได้ไงว่าพวกเราเป็นใครมาจากไหนเนี่ย
ฉันรู้ก็แล้วกันค่ะจะจ่ายหรือไม่จ่ายถ้าไม่จ่ายฉันจะแจ้งตำรวจนะคะ
เฮ้ย ไอชวิน จ่ายไปก่อนดีวะถ้าเรื่องถึงตำรวจเนี่ยซวยถึงหน้าที่การงานเลยนะเว้ย
เออ เพื่อหน้าที่การงานจ่ายก็ได้ แต่ว่ามันมีคำถามผู้บริโภคมีคำถาม ไอ้กินอะราคานี้ก็ได้แต่เอากลับบ้านอะมันคิดตั้ง70 บาทแบบนี้ได้เหรอ
ฉันเป็นคนบอกให้ป้าคิดราคานี้เองล่ะค่ะพวกคุณจะได้เข็ดยังไงล่ะคะ
ไม่ได้นะ
ถ้าไม่จ่ายฉันจะเรียกตำรวจค่ะป้าคะเรียกตำรวจเลยค่ะอย่าใจดีกับคนพวกนี้เลย
เอ้า
เรียก
ไม่ต้องเรียกตำรวจ ก็ได้ จ่ายก็ได้ เนี่ย980ใช่ไหม เอาไปแบงค์พันถอนมาด้วย
นี่ค่ะฉันเตรียมไว้แล้ว20
เตรียมพร้อมด้วยอะ
และที่เหลือนี่จะให้เอาใส่ถุงได้ไหมคะ
ใส่สิ
เฮ้ยไอชวินไม่ต้องเอาเลยเว้ย ฉัน อายคนเขาจะแย่อยู่แล้วเนี่ยที่สำคัญ เมื่อยจะตายอยู่แล้วเนี่ย ไอ้โอ้ย
อ้าวคุณตำรวจคะมีแขนนี่คุณตำรวจคะแขนเขาโผล่แล้วค่ะคุณตำรวจ
เมื่อย เฮ้ยไปเว้ยไอชวิน
หนีหนีลูกหนี
คุณตำรวจเข้ามาเลยค่ะคุณ
ไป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 เว้ย
หนี
ตำรวจ ป้าคะเงินค่าขนมจีนเมื่อกี้ค่ะ
ฉันไม่เห็นว่าพวกเขาอ่ะจะขอโทษป้าสักคำเลยแถมมาด่าว่าป้าไม่โปร่งใสอีก
คนพวกเนี้ยไม่มีจิตใต้สำนึกตั้งแต่แรกแล้ว
แต่ก็ดีแหละ ฉันจะได้ปล่อยคลิปโดยที่ไม่รู้สึกผิด ตอนแรกนะว่าจะไม่ปล่อยคลิปหรอก ถ้าเกิดคนพวกนั้นน่ะรู้จักสำนึกผิดแล้วก็ขอโทษป้าอย่างจริงใจ
ดีปล่อยไปเลย
ป้าขอบใจบิ่มกับแนนมากเลยนะที่มาช่วยป้า ป้าก็ไม่เคยเจอคนแบบนี้หรอก
ป้า ป้าไม่ผิดหรอกค่ะ คนดีๆที่ไหนเขาจะเอาเปรียบคนอื่นเขาอย่างนั้น
ใช่ค่ะป้าเราอย่าไปใจดีกับคนที่เอาเปรียบคนอื่นนะคะป้า ป้าจ๊ะไม่มีขนมจีนจานละ5 บาทแล้วเหรอจ๊ะ
ป้าไม่ได้ทำแบบนั้นแล้วจ้ะ แต่ว่าป้าน่ะให้กินฟรีเลย เอาหิวไหม กินน้ำจีนก่อนสิฟรีนะ
หิวจ้ะ ให้ฉันกินจริงเหรอจ๊ะ
กินจริงสิฟรีด้วย แต่ต้องกินให้หมดนะ และถ้าหมดแล้วไม่อิ่มอ่ะเติมให้ใหม่ได้ ป้าน่ะไม่ตั้งราคาแบบนั้นอีกแล้ว แก่แล้วคัดกรองคนก็ไม่เป็นดูไม่รู้หรอกว่าใครลำบากจริง หรือว่าไม่จริง สู้ดูคนที่เขาลำบากจริงและให้กินตอนนี้เลยดีกว่า
ป้าก็เลยใช้วิธีให้คนที่ลำบากที่เห็นกับตาจริงๆกินฟรีไปเลยสินะจ๊ะ
ใช่แบบนี้สบายใจกว่าลูก
ป้าจ๊ะ นี่เงินของฉันจ้ะ ฉันช่วยนะจ๊ะตอนเนี้ยฉันไม่ได้เดือดร้อนอะไรแล้วฉันมีงานทำที่บ้านแล้วจ้ะ
ฉันก็เหมือนกันจ้ะ ฉันเงินเดือนออกแล้ว ฉันขอสมทบทุนให้ป้าเนี่ยใช้เงินเนี่ยเป็นทุนช่วยคนที่ยากลำบากต่อไปนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรหรอกลูกป้าขอบใจเราสองคนเลยนะ
ป้าจ๊ะ รับไว้เถอะนะจ๊ะพวกเราสองคนอยากช่วยจ้ะถือว่าเป็นสะพานบุญให้แก่พวกเราสองคนแล้วกันนะจ๊ะ พวกนายสองคนมาทำอะไรที่นี่อีก
ถูกไล่ออกจากงานแล้วไม่ใช่หรอ เพราะว่าคลิปอะหลุดไปทั่วเลย
ก็ใช่ไง ก็โดนไล่ออกจากงานแล้วก็เป็นคนตกงาน ป้าจ๊ะ พวกเราสองคนตกงานแล้วเนี่ยก็คือสามารถมากินขนมจีน5 บาทได้ใช่ไหมจ๊ะ
ถึงป้าจะใจดีนะ แต่ป้าก็จำได้ว่าใครทำอะไรกับป้าไว้ ป้าไม่ให้หรอก พวกแกสองคนนะเจ้าเล่ห์นะ กินของป้าไปเยอะแล้ว
พวกนายสองคนรู้ไหมว่าพวกนายสองคนอะทำให้คนที่เขาลำบากจริงๆอะเดือดร้อน เพราะว่าคนดีๆอะเขาไม่กล้าช่วยคุณจะเจอคนแบบพวกนายสองคนน่ะ
ตอนนั้นอะแกล้งลำบาก ตอนเนี้ยก็หัดที่จะเรียนรู้ลำบากจริงๆไปแล้วกันนะ
เอาเพิ่มอีกไหมจ๊ะ
อิ่มจ้ะ จานเดียวก็อิ่มแล้ว นั้นฉันขอช่วยล้างจานเป็นค่าตอบแทนนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรจ้ะไม่ต้องช่วยหรอก ถ้ายังลำบากอยู่ ก็มากินที่นี่ได้ทุกมื้อเลยนะ มีคนเขาช่วยสมทบทุน ยังช่วยคนลำบากได้อีกหลายมื้อเลย
ขอบคุณนะจ๊ะ